วันนี้ก็ วัดท่าซุงนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดู อะไรเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ เป็นเด็กที่ห้าวมากอะครับ ดีดหัวปลาเล่นกันแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ ก็วันนี้ก็มาเที่ยวที่
กินได้เปล่า
วัดท่าซุงนะครับ คนที่มาก็ นกนะครับคุณนกแล้วก็ ขอเสียงคุณฟุกหน่อยครับ น้องฟุกนะครับนี่ครับ ให้อาหารปลาเล็กน้อยครับ ก็ขอให้มั่งก็ได้ครับ นี่ครับ อ่าฮะ น้องตาลนะครับมา
มึงดูไรมึงดูไร
ดูน้องตาลนะครับ แย่งอาหารปลากินแล้วครับ
ใครจับไว้สัตว์
ใครจับมึงเอา
ไอ้เบล
ใครจับ ใครจับ
คุณฟิวนะครับ ไปแล้วครับไปยังไม่ไปครับ
พี่ทำไมชอบแกล้งผมจังเลยผมเป็นผู้ชายวันไหนเลย
มึงจะสะบัดหาปู่มึงเหรอครับ
พี่
เฮ้ยเยี่ยมาเต็มเลย
อร่อยจริง
นี่นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย
นี่นะครับฟิวนะครับเขาจะจับปลาขึ้นมาโชว์เพื่อนๆแล้วนะครับ
พี่มีตัวใหญ่กว่า
ได้ทั้งนั้นแหละครับตัวใหญ่ตัวเล็กครับ
โอ้ย
ครับถ่ายแบบใกล้ชิดครับเฮ้ยใครแล้วจับขึ้นมาขันจะบ้า
แม่มึงก็ติดกันอย่างเงี้ยกูจะจับได้เลย
อุ้มเลย
โอ้ยเงี้ยเลยเหี้ย
เปียกแล้วครับ
ถ่ายแบบใกล้ชิดโทรศัพท์เปียกเลยครับ
พวกเงี้ย
โดนน้ำเย็นมันโดนน้ำเย็น
เล็กไม่ออกมาดิจะตกเฮ้ยจับไม่ได้อะ